แม่สวัสดีครับทุกคน ผมก็กลับมาจากเที่ยวนะ แล้วก็กลับมาปุ๊บคอมพังเลยเลยอาจจะเว้นช่วงคลิปไปนานนิดนึง อันนี้ก็เป็นวันที่สามนะที่ผมยังไม่ได้ลงก็น่าจะลงวันนี้แหละ โอเค แต่ว่าผมจะบอกว่าตัวใหม่มาแล้ว ตัวใหม่เนี่ยก็คือเจโคนะ ซึ่งเป็นตัวที่ skill สวยมากเลยเดี๋ยวผมไปเปิดให้ดูนะ มา skill ของมันเนี่ยคือโจมตีธรรมดาเนี่ยเบามากเบามากแบบมากจริงๆ แต่โจมตีสองตัวโอเคไหม แล้วก็ skill หนึ่งของมันโจมตีฝ่าประตูสี่เป้า แล้วทำการ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์แปะระเบิด ซึ่งไอ้ระเบิดเนี่ยก็คือเมื่อถูกโจมตีตามจำนวนครั้งที่กำหนดเนี่ยมันจะระเบิด แล้วระเบิดเนี่ยความเสียหายแบบไม่สนพลังป้องกัน หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตี และมีโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ ที่จะทำให้ตัวนั้นติดอัมพาตซึ่งแบบโหดมาก โอเคป่ะเอฟเฟกต์ตรงนี้คือโหดมากเลยนะ ถ้าเกิดแปะติดแต่มัน สามสิบห้าไง ถ้าเกิดอัพมาเป็น สี่สิบห้า ก็ก็ผมว่าก็น่าจะยังโหดมากอยู่นะ โอเค แล้วก็มาต่อกันที่อีก skill หนึ่งเนอะ skill เนี้ยก็คือแปะระเบิด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน แต่ว่ามีข้อดีคือบังคับระเบิดปะทุเนี่ยก็คือทำให้ระเบิดเนี่ยระเบิดทันทีด้วยอ่ะแล้วก็ลดพลังโจมตีของเป้าหมายทั้งหมดด้วยสาม turn ลดมาอยู่ สิบสามเปอร์เซ็นต์นะลดนิดเดียวถ้าไม่ได้อัพ skill มา แต่ว่าข้อดีของเจโคเนี่ยไม่ได้อยู่แค่ตรงนี้อย่างเดียวเว้ยทุกคน มันอยู่ที่ตรงนี้ด้วย นี่ก็คือ passive ของมันมีพลางตาสอง turn พลางตาเนี่ยถามว่ามันเป็นยังไง ก็มันก็จะเหมือนกับฝาตูทุกตัว ตีแล้วโดนติด skill ไอสับสนของลินอยู่อะทำให้ไม่ติดสถานะ ไม่โดน damage critical แน่นอน เป็นตัวที่แบบยังไงก็ถึกนะ คือแบบน่าจะยืนอยู่จนกว่าพลางตาจะหมดเลยอะแล้วก็ตัวเองเนี่ยมีเพิ่มพลังโจมตีตามสัดส่วนพลังความเร็วในการโจมตีด้วยเนอะก็ทุกๆเจ็ดหน่วยของ ความเร็วในการโจมตีเนี่ยได้พลังโจมตีหนึ่งร้อยยี่สิบนะ สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบโอเคไหมแล้วก็ตัวเองมี buff พลังพันธมิตรทั้งหมดให้เพิ่มเข้าเป้าด้วย เป็นตัวที่ผมว่าดีมากนะตัวเนี้ย ดีไม่ดีผมอาจจะกดมาหนึ่งตัวแล้วก็เอามาใส่แทนยูชินนะเพราะว่ายูชินเป็นตัวที่แบบชื่อว่าอะไรนะ ผมยัดมาแค่เอาเข้าเป้าใช่ไหมเออตัวนี้ก็ถ้าถ้าเกิดถามว่ามันดียูชินยังไงคำตอบเลยคือมันก็แค่อึดกว่ายูชินนะแค่นั้นเลย ไม่ต้องห่วงนะเสียงไลน์เมื่อกี้เสียงไลน์ของผมเอง เดี๋ยวปิดแจ้งเตือนแป๊บ โอเค แล้วผมว่าคือต่อให้มันเป็นตัวกายภาพอะแต่ว่ามันก็น่าจะไปยัดยัดแค่ยัดยัดเอาไว้ได้มั้งเผื่อมันใช้ระเบิดตอนท้ายเกมให้ผมได้อะไรเงี้ยก็อาจจะกดนะเจโค มาดู skill สักหน่อย ผมค่อนข้างจะชอบ skill ของตัวละครตัวนี้นะ อยู่แล้วตั้งแต่ภาคแรกนะ ค่อนข้างเท่เลย เมื่อกี้ผมกด skill หนึ่งแบบไม่ทันได้ตั้งตัวแต่ไม่เป็นไร ดูแล้วตีธรรมดา แต่ว่าภาคนี้มันแบบมันไม่มีไอจังหวะตี critical เนอะถ้าเป็นภาคที่แล้วมันมีไอตี critical แล้วแบบมันเปลี่ยนไอเนี่ยเปลี่ยนเอฟเฟกต์แอนิเมชันนะมันจะแบบกักกูแล้วก็ตีอ่ะโคตรเท่เลย โอเคมา skill สอง ดู skill ดิ โคตร smart เลย
いや、
ชอบจัด
すごいものを見せてあげる。
แล้วแบบเป็นจุดระเบิดไงโคตรเข้า
いかしてるでしょ。
ทุกอย่างดีมาก อันนี้คือแอนิเมชันแบบยาวนะ ดูแอนิเมชันแบบสั้นหน่อยแล้วกัน
すごいものを見せてあげる。
อ๋อ ก็จะเป็นระเบิดเลย
いかしてるでしょ。
โอเค ก็ไปดูเลยดีกว่า ซึ่งผมเนี่ยไม่มีไอเจโคมารีวิวให้ดู เพราะฉะนั้นผมจะกด พี วี พี ซ้ำๆๆๆๆๆจนกว่าจะหาเกมที่มีเจโคมาได้ โอเคไหมเป็นฝั่งฝาตูเป็นการรีวิวแบบเอาฝาตูมารีวิวให้ทีมเราเป็นไงเท่ไหมโอเคไปมาลองดูกันเลย โอเค อันนี้ผมก็ไปกดมาละ ไปกดมาสามสิบไม้ เจอเจโคน้อยมาก ไม่รู้ทำไมนะ แต่ว่าก็ไม่เป็นไร เจอน้อยก็เจอน้อย แล้วก็ผมก็ไปนี่มาละ ไป เปลี่ยนเปลี่ยนของมานิดหน่อยนะ เปลี่ยนตัว ก็เป็นถอดซิลเวสต้าออกไปแล้วนะ ทีมผมใช้เป็นทีมนี้ ของเนี่ยไปดูจากพวกคลิปเก่าๆได้เลยนะ ผมยังไม่ได้เปลี่ยนโครงเปลี่ยนของอะไรอ๋อแล้วทำไมเนียถึงไม่มีอาวุธไม่มีไอแหวนใส่แป๊บหนึ่งนะทุกคน ใส่อันนี้ไป โอเค ก็ประมาณนี้ ทีมเนี่ยเป็นเหมือนเดิมเลย ก็มา เดี๋ยวผมจะพาไปอยู่ในย้อนหลังนะ เดี๋ยวผมตัดให้ เพราะว่าจะคุณจะได้ไม่รู้ว่าผมแพ้หรือชนะ มา ก็เข้ามาในเกมแรกกัน อันนี้มันเขาเอาเจโคมายืนหน้าเลยนะ เพราะว่าเจโคไม่ตายอยู่แล้วเนะเนี่ย ฝั่งเขาคือฝั่งซ้ายนะ ฝั่งผมคือฝั่งขวา มาถึงฝั่งเขาได้เปิดก่อนผมด้วย ปาระเบิดไปก่อน มีใครติดหรือเปล่าวะ เหมือนจะไม่มีใครติดระเบิดหรือไม่ อ๋อ มัน มันเป็น มันปาปุ๊บมันจุดได้เลยเหรอเนี่ย อันนี้ผมเพิ่งรู้เลยนะ โอเค ซึ่งอันนี้เป็นทีมป้องกันนะ ผมก็จะไม่ได้ setting skill แบบปกติ ผมก็จะ setting skill อีกแบบหนึ่งเรียบร้อย ฝั่งเขาติดช็อตไปเหมือนกัน เอาโดนผมต่อย เจโคใส่ skill ข้างล่างมาอย่างนี้คือแปะระเบิดเหมือนกันอุ้ยเอฟเฟกต์ระเบิดเป็นอย่างนี้นี่เอง แล้วผมยิง skill ข้างล่างของลินมาเรียบร้อย ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เพราะว่าทั้งสองฝ่ายติด stun กันหมด แล้วลินผมใส่ skill นี้ไปทำให้ฝ่ายศัตรูติดเอ๋อสับสนกันหมด ใส่ skill มาจังหวะนี้ของแม่ไอรินเขามี skin แต่ว่าใส่ skill มาก็คือไม่ติดอะไรแน่นอน ผมโดนผมตีไปอีกทีนึง แล้วยิง beam มาโอ้โหเจโคตายนี่คือ passive เด้งเขามี ซี สอง ใช่ไหมเออ passive เด้งขึ้นมานะ เป็นถ้าเกิดตายจะเลือดเหลือหนึ่งแล้วก็เลือดเด้ง เลือดตามพลังโจมตีขึ้นมาเด้งเยอะอะไรขนาดนั้นวะ โอเคตีมาฝั่งผมติดช็อตเอาแล้วผมใส่ skill ข้างล่างแบบนี้เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าฆ่าไปได้หนึ่งคนคืนชีพขึ้นมา แบบนี้ตานี้ผมน่าจะแพ้แล้วฮะแล้วโดนระเบิดไปสี่พันโอ้โห ระเบิดเจโคสี่พันทำไมมันแรงขนาดนั้นวะ โอ้โหโดนตีมาแบบนี้ไม่มี skill ทั้งคู่นะก็น่าจะไม่เกิดอะไรขึ้นหรอกลินผมน่าจะแพ้อยู่ดีนะเพราะว่าฝั่งเขาแทโอยังไม่ตายสักชีวิตเว้นแต่จะตีแทโอตายแล้วก็ง่ำ skill ล่างอะไรเงี้ยนะซึ่งเป็นไปไม่ได้โอเคจบ เกมแรกผมแพ้ไปโดนระเบิดช็อตไปสามตัวตอนเริ่มเกมนะโคตรโหดเลย อันนี้เดี๋ยวผมต้องไปเปลี่ยนทีมป้องกันหน่อยละมั่งเป็นแบบไม่เอา skill นี้ของเนียเปิดก่อนอ่ะเออเปลี่ยนต้องไปเปลี่ยน skill ก่อนอันนี้ผมยังไม่ได้เปลี่ยน เดี๋ยวจบตรงนี้ผมไปเปลี่ยนเลยแล้วกัน โอเคมาถึงโดนเจโคแปะ skill ข้างล่างมาก่อนนะผมก็ยิงไปเรียบร้อยช็อตฝั่งเขาไปได้กี่ตัวช็อตฝั่งเขาไปได้สองตัวตีซ้ำอีกหนึ่งดอกโดนโค ยิง skill บนมาปาระเบิดไปจุดระเบิดด้วยเรียบร้อยมีคนตายไปสองคนเลยโคตรแรงลินผมใส่ skill ข้างบนเรียบร้อยทำให้ฝ่ายศัตรูตอนนี้ติดเอ๋อหมด แล้วฝั่งเขาใส่ skill ข้างล่างกันแบบนี้ไม่น่า stun ใครได้เอายัง stun ได้อยู่ฮะตีไปปอแปะ แล้วแน่นอนว่าลินผมออก skill ข้างล่างกินฝั่งเขาไปหนึ่งคนเรียบร้อยวาสนาฝั่งเขา ตายไปแล้วหูแล้วยอนทีมฝั่งเขาตายไปเกิดใหม่แล้วใช้ skill ทุ่มมาทุ่มเรียบร้อยผมตายเออจะว่าไปนี่ผมยังไม่เคยได้นี่นะผมยังไม่เคยได้แหวนสีทองเลยไม่รู้ทำไมโอ้โหเหมือนว่าทีมเราจะแพ้เคโคอยู่นะ เนี่ยทีมเวทมันคืออย่างเงี้ยอย่างที่ผมบอกนะว่าใส่แค่แบบโคมาเป็นเหมือนตัว ซี ซี เพิ่มมาอีกตัวหนึ่งอ่ะก็อาจจะโอเคก็ได้นะ เกมที่สองก็แพ้ว่ะทุกคน โอเคมาถึงในเกมถัดมากันเลยฝั่งป่าตูได้เปิดก่อนแล้วนะเดี๋ยวนี้ทุกคนเหมือนว่าจะ speed ค่อนข้างสูงกันหมายถึงสูงกว่าผมอ่ะผมนี่ speed สามสองห้าแล้วนะแต่ก็ยังได้เริ่มหลังนะ ก็ถือว่าพวกเขาเร็วกันมากอยู่เรียบร้อยเจโคใส่ skill ข้างล่างมา ปาระเบิดติดไปอยู่ที่หนึ่งคนนะแล้วเนียผมใส่ skill คืนไปช็อตใครได้หรือเปล่าแล้วช็อตใครไม่ได้เลยฮะจังหวะแบบนี้โคปา skill ข้างบนมาอย่างนี้จุดระเบิดด้วยแล้วติดระเบิดเรียบร้อยโดนไปเยอะอยู่มั้งมันมันดูยากเหมือนกันนะว่าเขาแปะระเบิดกี่คนอ่ะแต่ว่าก็ถือว่าเป็น skill damage แล้วกันนะก็ตีซ้ำอีกใส่ตัวที่มันติดแข็งอยู่แล้วยังคงมีตัวมาตรงมาตะอยู่แต่ว่าแทโอคนนี้ ซี เจ็ด ปาดมาเรียบร้อยเหลือแค่ลินคนเดียวอย่างนี้ผมน่าจะแพ้นะโอ้โหแต่ว่าลินผมปล่อยเป่าเอ๋อไปนี่ทำให้ฝ่าตัวติดเยอะเหมือนกันดูเมื่อกี้ผมก็ติดเอ๋อเหมือนกันนะพูดอะไรติดขัดเนี่ยไม่น่าไหวทุกคนเอาแต่ยังไม่ตายนึกว่าตายแล้วเนี่ยเมื่อกี้ยังใส่จะงำเขาไปได้หนึ่งงำ ตีกันไปปอแปะวัฒนาใส่ skill ข้างบนมาเรียบร้อยก็ยังแข็งผมไม่ติดนะผมตีคืนโดนตีคืนมาเรียบร้อยติดจุดอ่อน ตาย มาอันนี้เป็นเกมที่สี่นะผมน่าจะหาได้ประมาณหกเกมละมั้งนะทุกคน สู้ไปสามสิบกว่ารอบอะได้มาแค่เนี้ยมา ฟังผมได้เริ่มก่อนยิง skill ของลินมาเรียบร้อยนะฝ่ายอาตูติดไอ้นี่นะ ติดสับสน แล้วเป็นยอนทีฝั่งเขาทุ่มคืนมาอย่างนี้ไม่เกิดอะไรขึ้นแน่นอนนะโดนต่อยคืนไปด้วยยอนทีอย่างนี้โล่หมดแล้วเนียของผมกระโดดไปกระทืบเพิ่ม cooldown ได้กี่คนแล้วเพิ่ม cooldown ฝั่งเขาไปได้สามคนนะอย่างนี้ โอ้เป็นคนใส่ skill ข้างล่างมาแทนนะฮะมีคนติดระเบิดไปถึงสามคนเลย สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่เหรอแล้วยอนทีผมทุ่มคืนไปจังหวะแบบนี้เรียบร้อยครับฝั่งเขาตายหมดเลยแค่แทโอที่คืนชีพขึ้นมาโคตายไปติด passive เด้งกลับขึ้นมาแทโอใส่ skill ข้างบนแบบนี้ยังคงติดในคุณของสับสนอยู่ไม่เกิดอะไรขึ้นโดนตีเบรกสองปอแปะและยูชินผมใส่ skill ข้างล่างไปแบบนี้เรียบร้อยแทโอติด stun แล้วโคใส่ skill ข้างบนมาเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าโอ้โห แล้วโคตรแรงเลย ระเบิดทีมผมตายไปสามคนเลยทำไมมันแรงขนาดนั้นวะ ถือว่าใช้ได้โหดจัด โอ้โหแล้วตีกันปอบแปะแบบนี้แน่นอนว่าลินผมใส่ skill ข้างล่างเร่งก่อของโคออกไปแล้วโดนยูชินตีเอง เฮ้ยโคนี่ damage แบบเวอร์อยู่นะ มาเกมที่ห้ามาดูกันหน่อยว่าฝ่าตูเป็นยังไงวะ มาฝั่งผมได้เริ่มก่อนฝั่งเขาเป็นทีมแบบกึ่งอึดนะเออฝั่งผมแน่นอนว่าใส่ skill ข้างล่างยัดไปก่อนแล้วฝั่งเขา set skill ของโคมาสอง skill เลยข้อดีของโคเนี่ยผมว่ามันอยู่ที่ว่าตัวโคเองมันมีไอ ในส่วนของพรางตัวนะมันทำให้ไม่โดน skill ของฝั่งผมด้วยหมายถึงแบบไม่โดนพวก ซี ซี หรืออะไรเลยอ่ะเอออันนี้ถือว่าโหดอยู่นะเหมือนตัว ซี ซี ที่ไม่โดน ซี ซี ใช่ไหมเรียบร้อยทีมผมตอนนี้ก็โดนระเบิดของโคไปนี่ตายเกือบหมดทีมนะเฮ้ยโหดจัด แย่แล้วอ่ะเราก็แน่นอนว่าลีน่าฝั่งเขาคิวมานะมีเพื่อนเลือดรถแบบนี้ตีกันอีกสองปอแปะไม่เกิดอะไรขึ้นลินผมใส่ skill ข้างล่างมา ไม่เกิดอะไรขึ้นจริงๆนะไม่สามารถทำอะไรโคได้เลยแล้วคาม่า skill ข้างบนมาปักโอ้โห เรียบร้อยฝั่งผมโคตรแรงแล้วเขาเปลี่ยนแอนิเมชันของคาม่ามาใหม่นะก่อนอันนี้แอนิเมชันคาม่าไม่ใช่แอนิเมชันนี้นะไอ้ skill ข้างบนแบบ ไอ้อันสั้นเนี่ยอันนี้เขาเปลี่ยนมาใหม่แล้วซึ่งก็คือเปลี่ยนมาแล้วดีเลยผมชอบอันนี้มากกว่าคล้ายๆกับอันเก่าแล้วแน่นอนว่าวาสนาผมใส่ skill ข้างบนไปมีคนแข็งเป็นหนึ่งคนแต่ฝาตูทั้งทีมยังคงเลือดเต็มฮะแบบนี้น่าจะรู้ชะตากรรมว่าไม่มีวันชนะได้แล้วแต่ว่ายังคงตีกันปอแปะแล้ว ไม่ติดอะไรด้วยนะถือว่าใช้ได้อยู่แล้วพี่ดียกโล่มาพี่ดี skin นี้หล่อมากเลย skin ปีกปีกดำเนี่ย โอเคเราก็มาถึงเกมสุดท้ายแล้วตอนนี้ฝั่งฝาตัวได้เปิดก่อนด้วยเปิดด้วย skill ระเบิดข้างล่างของโค้ก่อนเลยมีคนติดไปสามคนนะแบบนี้ก็คือแย่ละลินผมใส่ skill สวนคืนไหมไม่เรียบร้อยครับไม่ไม่เกิดอะไรขึ้นเลยนะคนที่โดนเป็นสี่คน ที่เหลือทั้งหมดเลยยกเว้นโค้โค้ปาระเบิดมาจุดไปจังหวะนี้เรียบร้อยตัวที่โดนจุดก็คือลินตายไปเลยตัวที่เหลือติดในนี่หมดเลยฮะติดในส่วนของช็อตเนะแล้วก็โดดกระทืบไปเรียบร้อยเพิ่มคนกับ cooldown เขาได้หมดยกเว้นแทโอแทโอปัดมาจังหวะแบบนี้ฆ่าใครได้ด้วยฮะแล้ว damage ค่อนข้างเบาแต่ก็ยังคงฆ่าไปได้นะแล้วแน่นอนว่ายูชินผมใส่ skill ข้างล่างไปโอ้โหช็อตโค้ไปได้แต่ว่าไม่เกิดอะไรขึ้นแล้วฮะเพราะว่าอย่างนี้แทโอเป็นคนใส่ skill อีก skill หนึ่งแน่นอนแล้วปัดมาเรียบร้อยมีคนตายไปสองคนตีกันไปปอกแปะแล้วลินใส่ skill ข้างล่างมาแบบนี้ก็คือไม่มีอะไรเอาไว้ล้างชีวิตแทโอแล้วอย่างนี้ยังชนะได้หรือเปล่า แล้วโดนวาเซนวาเนซ่าปัด skill ล่างมาเพิ่ม cooldown skill ของยูชินมีอีกยูชินไม่มี skill จะออกตีกันไปวาเนซ่าติดใบเรียบร้อยลินฝั่งเขายิง skill ข้างบนมาทำให้ติดสับสนแล้วผมก็แพ้ไปเลย ก็โดยสรุปแล้วผมว่าโค้อะ เอาแบบพูดสรุปสรุปจากที่ผมเห็นมาตรงนี้นะ ก็สรุปเลยว่าโค้เนี่ยเป็นตัวที่ เอามาเพื่อจัดการกับพวกทีม ซี ซี เวทมากเลยนะเพราะว่าไม่สามารถ ซี ซี มันได้ในสอง turn แรกถูกต้องปะแค่เนี้ยก็ทำให้โค้อ่ะค่อนข้างเก่งแล้วแล้วตัวโค้เองอ่ะมันมีในส่วนของชาใช่ไหมมันคือสถานะอะไรวะเออสถานะน่าจะเป็นชามั้งเพราะว่าของไอรินเป็นช็อตใช่ไหมเออสถานะชาด้วยทำให้แบบ ฝ่ายที่โดนเปิดอ่ะมันเสียเปรียบอยู่หน่อยนึงนะคือแบบโดนจุดระเบิดแรงมากด้วยแล้วก็ชาฝาตูด้วยแล้วยังเป็นตัวที่ไม่ติดสถานะด้วยผมว่าตอนนี้โค้น่าจะ ค่อนข้างเก่งนะทุกคนผมคิดว่านะพอเวลามาเจอกับทีม speed เวทอ่ะ คือไปเจอกับทีม speed แทโอด้วยกันเนี่ยอาจจะไม่เท่าไหร่ใช่ป่ะเพราะว่าแทโอมันปัดเนี่ยผมว่า โคมันแค่หายตัวมันไม่ได้อึดมากอ่ะน่าจะดีไม่ดีคือตายคาล่องหนไปเลยนะ เออแต่ว่าถ้าเกิดเป็นแบบทีม speed เวทเนี่ยผมว่าเจอนี่ค่อนข้างดีเลย ทีม speed เวทอย่างผมเนี่ยอาจจะต้องไปหาแบบตัวมาใส่เพิ่มเพื่อที่จะ เปลี่ยน meta หน่อยนึงนะ ไม่งั้นอาจจะสู้โคไม่ได้ โอเค แต่ว่าสำหรับวันนี้ก็ถือว่าเป็นการรีวิวโคแล้วกัน ถึงแม้ว่าจะเป็นการรีวิวแบบดูแปลกๆนิดนึง เพราะว่าผมไม่ได้เอามาเล่น แต่ว่าไปกดเจอฝาประตูให้ดูนะ แต่ว่าก็โอเค ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบายครับ ใครที่ชอบดูการพากย์เกมแบบนี้ ก็สามารถกดติดตามช่องผมไว้ได้เลยนะ ก็จะทำออกมาเรื่อยๆอีกแน่นอนนะ โอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนละ บ๊ายบายครับ